ในวิดีโอก่อนๆที่เราพูดเรื่องทำแท้งอ่ะเราจะพูดในมุมว่าจริงๆถึงการทำแท้งจะผิดกฎหมายก็ใช่ว่าจะลดอัตราการทำแท้งได้เสมอไปเพราะถ้าคนต้องทำแท้งจริงเขาก็จะไปทำแท้งเถื่อนอยู่ดีอันที่จริงประเทศที่ทำแท้งผิดกฎหมายบางประเทศมีอัตราการทำแท้งมากกว่าประเทศที่ทำแท้งถูกกฎหมายสิอย่างเอลซัลวาดอร์เป็นประเทศที่ทำแท้งผิดกฎหมายมีอัตราการทำแท้งอยู่ที่24 คนต่อ 1,000 คน ในขณะที่เนเธอร์แลนด์ที่ทำแท้งถูกกฎหมายอัตราการทำแท้งกลับอยู่ที่ 8.8 คนต่อ 1,000 คน ความแตกต่างระหว่าง2ประเทศเนี้ยไม่ใช่แค่มันถูกหรือผิดกฎหมายแต่เป็นเรื่องที่เอลซัลวาดอร์อนุรักษ์นิยมแล้วก็ปิดกั้นเรื่องเพศสูงแล้วก็เป็นประเทศยากจนในขณะที่เนเธอร์แลนด์เป็นประเทศที่เปิดเสรีเรื่องเพศกว่าแล้วก็มีเพศศึกษาและการเข้าถึงการคุมกำเนิดที่ดีเยี่ยมซึ่งเนี่ยก็จะนำมาสู่ point หลักที่เราเคยพูดไปว่าปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการทำแท้งไม่ใช่แค่มันถูกหรือผิดกฎหมายเพศศึกษาและการเข้าถึงการคุมกำเนิดและความมั่งคั่งของประเทศเป็นตัวแปรทั้งสิ้นการผลักให้คนต้องไปทำแท้งเถื่อนไม่ใช่แค่อาจจะไม่สามารถลดอัตราการทำแท้งได้อย่างที่คิดแต่ยังอาจทำให้คนที่ไปทำแท้งมีอันตรายถึงชีวิตด้วยเพราะขั้นตอนไม่ได้มาตรฐานในปัจจุบันไทยทำแท้งได้แล้วก็จริงเนื่องจากกฎหมายเพิ่งแก้ปีที่แล้วถ้าเกิดทำแท้งตอนอายุครรภ์ไม่เกิน12สัปดาห์ถือว่าไม่ผิดอาญาแต่กฎหมายก็ยังมีปัญหาอยู่เยอะทั้งในแง่หลักการและรายละเอียดรวมทั้งรัฐบาลที่ดูจะไม่ได้พยายามให้ความรู้หรือให้ทรัพยากรอะไรเลยหลังกฎหมายถูกแก้ยังไงก็ตามวิดีโอนี้เราไม่ได้จะมาพูดเรื่อง detail ของกฎหมายทำแท้งที่แก้ใหม่แต่จะมาเน้นเรื่องความถูกผิดของการทำแท้งซะมากกว่าเพราะเรามองว่าการทำแท้งไม่ผิดแล้วก็ไม่ใช่การฆ่าเด็กด้วย ถ้าสมมติมีฆาตกรคนหนึ่งฆ่าเด็กอายุ8ขวบตายอย่างเลือดเย็นโดยมีดเราคิดว่าทุกคนก็น่าจะเห็นตรงกันว่ามันเป็นสิ่งที่แย่แล้วไอ้คนนั้นน่ะก็ควรติดคุกไปนานๆเลยซึ่งอันเนี้ยเรามองว่าคือการฆ่าเด็กจริงๆแต่เราคิดว่า fetus ไม่ใช่เด็กซึ่งก็แปลว่าไม่ใช่คนซึ่งเดี๋ยวเราจะไล่เรียงให้ฟังว่าทำไมเราถึงคิดอย่างนั้น Data จาก 24 ประเทศที่การทำแท้งถูกกฎหมายพบว่าการทำแท้ง9ใน10เกิดขึ้นก่อนสัปดาห์ที่12หรือก็แค่ราวๆ3เดือนทีเนี้ย fetus ตอนอายุ12สัปดาห์ไม่สามารถมีชีวิตอยู่นอกร่างกายผู้หญิงได้ต่อให้ใช้เครื่องช่วยหายใจและอุปกรณ์ทางการแพทย์อื่นและงานวิจัยทางการแพทย์ก็ค่อนข้างเห็นตรงกันว่า fetus ไม่สามารถรับรู้ความเจ็บปวดได้ก่อนสัปดาห์ที่24 point คือถ้าสิ่งนี้ไม่สามารถมีชีวิตได้ถ้าไม่อยู่ภายในร่างกายคนอื่นเราก็มองว่ามันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของร่างกายคนคนนั้น แล้วถ้ามองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายคนคนนั้นสังคมก็ไม่ควรมองว่ามันคือมนุษย์ที่มีสิทธิเสรีภาพเหมือนผู้ชายอายุ32คนหนึ่ง นอกจากนี้ถ้ามันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายคนคนหนึ่งคนคนนั้นก็มีสิทธิ์จะทำอะไรกับร่างกายตัวเองก็ได้ถ้าเขาจะเอา fetus ออกนั่นก็เรื่องของเขา แล้วเราก็คิดว่าลึกๆอ่ะสังคมก็ไม่ได้มองว่าการทำแท้งกับการฆ่าเด็ก8ขวบมันร้ายแรงเท่ากัน ถ้ามันเท่ากันจริงๆอ่ะคุณจะยืนกรานไหมว่าคนที่ทำแท้งต้องได้รับโทษสูงสุด คือไม่ประหารชีวิตก็จำคุกตลอดชีวิต แล้วถ้าการทำแท้งคือการฆาตกรรมจริงเนี่ย สมมติคนคนหนึ่งเผลอหกล้ม หรือเผลอกินอะไรผิดจนแท้ง นั่นเท่ากับเขาฆ่าคนโดยไม่เจตนาหรือเปล่า อันนี้ก็มีความผิดเหมือนกันหรือเปล่า แล้วแบบเนี้ยถ้าเกิดการแท้งขึ้น รัฐบาลต้องมาสอบสวนไหมว่า เป็นเพราะความโชคร้ายหรือความประมาท สิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นน่ะคือถ้าลองคิดดูดีๆ ถ้าคุณมองว่าสิ่งที่อยู่ด้วยตัวเองไม่ได้นอกร่างกายมนุษย์เป็นคน แม้แต่ไข่ที่เพิ่งปฏิสนธิไปไม่นานก็เป็นคนเหมือนกัน ซึ่งก็แปลว่าถ้ามีผู้หญิงคนหนึ่งกินยาคุมฉุกเฉิน แล้วทำให้ไข่ไม่ฝังตัวกับผนังมดลูก เขาก็เป็นฆาตกรงี้เหรอ เขาต้องติดคุกหรือเปล่า แล้วก็ในวิดีโอก่อนๆที่เราทำเรื่องทำแท้งอะเราเห็นหลายคนมาเม้นประมาณว่าทำแท้งผิด แต่ว่ามีข้อยกเว้นได้ในกรณีถูกข่มขืน คำถามคือมีข้อยกเว้นทำไม ถ้าการทำแท้งคือการฆาตกรรม ต่อให้ fetus นั้นเกิดขึ้นจากการข่มขืน มันก็ไม่ใช่ความผิดเขาปะไปฆ่าเขาก็คือฆาตกรรมอยู่ดี ซึ่งก็แปลว่าถ้ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งโดนข่มขืนจนท้อง แล้วเขาทำแท้ง เขาก็คือฆาตกรที่ต้องติดคุกเหมือนในคนที่ฆ่าเด็ก8ขวบตอนต้นอย่างเงี้ยหรอ ถ้าเชื่อว่าการทำแท้งคือฆาตกรรมจริงๆอ่ะ กฎหมายต้องห้ามมีข้อยกเว้นเด็ดขาด ยกเว้นมีอันตรายต่อชีวิตแม่ถูกไหม อีกเรื่องหนึ่งคือจะมีคนจำนวนหนึ่งเถียงว่า แต่ fetus เป็นสิ่งที่สุดท้ายจะกลายเป็นมนุษย์นะเว้ย นั่นเท่ากับในปัจจุบันถึงมันจะไม่มีความรู้สึกเจ็บปวด หรืออยู่นอกร่างกายผู้หญิงไม่ได้ อะไรก็แล้วแต่ เราก็ฆ่ามันไม่ได้อยู่ดี ถ้าใช้ตรรกะเนี้ยอสุจิก็สามารถกลายเป็นมนุษย์ได้ปะสมมติอสุจิจริงๆ ควรจะได้กลายเป็นเด็กแหละ แต่เพราะฝ่ายหญิงกินยาคุม หรือฝ่ายชายใส่ถุงยาง อสุจิก็เลยทำ mission ไม่สำเร็จตายไปซะก่อน แบบนี้เป็นฆาตกรรมด้วยหรือเปล่า แปลว่าการคุมกำเนิดทุกรูปแบบก็ผิดด้วยดิ สิ่งที่เราพยายามจะบอกคือ ถ้าคุณมองว่ามันเป็นคน และการฆ่าคนคือการฆาตกรรม คุณก็ต้องไปให้สุดทาง แล้วก็ต้องจับผู้หญิงเป็นหมื่นเป็นแสนคนเข้าคุกให้หมด แม้แต่คนที่โดนข่มขืน ยังไม่นับคนที่แท้งเพราะความประมาท ทั้งนี้ก็ไม่ได้แปลว่าสังคมไม่สามารถตีเส้นได้นะ ถ้าเกิดว่าท้องมานานจนเด็กสามารถมีชีวิตอยู่ได้นอกครรภ์ การทำแท้งก็สามารถถูกกำกับได้ในกรณีนั้น ซึ่งแต่ละประเทศที่ทำแท้งถูกกฎหมาย ช่วงเวลาที่ทำแท้งได้ก็ขึ้นอยู่กับสังคมกำหนด อย่างในฝรั่งเศสทำได้ถึง 14 สัปดาห์ สวีเดน 18 สัปดาห์ แล้วถ้าเป็นสิงคโปร์หรือเนเธอร์แลนด์ไปได้ถึง 24 สัปดาห์เลย ส่วนตัวเรามองว่ากฎหมายของไทยควรขยายให้มากกว่า 12 สัปดาห์ซะอีก แต่นี่ไม่ใช่ประเด็นหลัก ประเด็นหลักคือเส้นไม่ควรอยู่หลังปฏิสนธิ เรามองว่ามันโคตรไม่ realistic สุดท้ายเราอยากจะจบด้วยการบอกว่า เราเข้าใจนะว่ามันมีคนที่ท้องแล้วก็อยากเก็บไว้ รู้สึกผิดถ้าจะทำแท้ง อันนี้ไม่ผิดเลยที่จะคิดแบบนั้น แต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าถ้าคนอื่นคิดไม่เหมือนคุณ เขาผิดหรือเขาเป็นฆาตกร จะเก็บไว้หรือจะเอาออก นั่นก็เป็นสิทธิของคุณ มันร่างกายคุณ เอาล่ะก่อนจากกันสำหรับคนที่อยากช่วยพูด สามารถไปเป็น supporter ใน Facebook หรือ member ใน YouTube ได้สำหรับ supporter และ member นานๆทีเราจะมี Exclusive Content ให้ สุดท้ายก็ขอขอบคุณแฟนเพจ และคนที่สนับสนุนให้เงินช่วยเหลือเพจพูดมาตลอด สวัสดีครับ